สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ปรับแต่งหน้าแรกของเป็น Elementor ไปแล้วเนาะแล้วในกรณีนะครับถ้าเราต้องการแบบแก้ไขนะครับให้เขาเป็นในหน้าใหม่ที่เราต้องการจะใช้งานนะก็ต้องมาปรับนะครับให้เขาไปเลือกเนาะหน้านั้นมาใช้งานนะครับก็ไปที่แดชบอร์ดนะครับหรือว่ามาที่หน้านี้ก็ได้เนาะแล้วก็ไปคลิกที่ปรับแต่งนะครับแบบนี้เนาะ จากนั้นนะครับก็เลือกไปในส่วนของตัวตั้งค่าหน้าแรกนะครับตรงนี้เนาะ เรามาเลือกนะครับในส่วนของตัวหน้าแรกตายตัวนะครับหน้าแรกของเรานะครับที่เราต้องการก็คือเป็น Home 2นะก็เลือกเป็นที่ Home 2นะครับแล้วก็ทำการกดเผยแพร่ได้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับเขาก็จะเลือกมาให้นะครับเป็น Home 2เนาะหรือว่าเราต้องการเปลี่ยนไปใช้หน้าเดิมนะครับก็เลือกเป็นเรื่องล่าสุดนะครับแบบนี้นะ เขาก็จะทำเป็น list เป็นแบบนี้มาให้นะครับอันนี้แล้วแต่จะใช้งานนะครับว่าจะใช้แบบไหนเนาะโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับใครที่ต้องการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าแรกนะครับเป็นไปอันที่เราต้องการนะครับก็ปรับแบบนี้ได้เลยนะครับโอเคผมกดเผยแพร่ไปนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับตรงนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือปรับจากหน้าแรกนะครับอีกอันนึงนะครับก็คือไปส่วนของตัวแดชบอร์ดนะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัวตั้งค่านะครับแล้วก็เลือกการอ่านมั้ง <laughs> ลืม <laughs> แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับหน้าตายตัวนะก็เลือกเป็น Home 2นะครับตรงนี้ได้เลยนะครับก็ปรับได้2ที่นะครับแล้วแต่เลยนะว่าจะให้เลือกแบบไหนนะครับแล้วก็ในกรณีถ้าหน้าแรกเรานะครับตรงนี้ผมใส่ไปประมาณ9อัน10อันนะครับมันก็จะยังได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการให้เขาเยอะๆนะครับก็มาปรับตรงนี้เนาะของผมสมมุติว่าเลือกสัก5นะครับ5เรื่องเนาะ แล้วก็เลือกบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับแบบนี้เนาะจากนั้นไปที่หน้าแรกของเรานะครับลอง refresh ดูนะครับเขาก็จะทำการดึงข้อมูลข่าวมาให้เราแค่5อันนะครับเนี่ย1 2 3 4 5ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการเยอะๆก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับแต่ว่า ปรับได้เลยนะครับทั้งนี้ถ้าสมมุติว่ามันเยอะเนี่ยแล้วเราทำภาพที่ขนาดมันพอดีนะครับมันก็จะโหลดได้เลยนะโหลดได้ไวนะครับ โอเคทำเสร็จแล้วอย่าลืมกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คิดว่าจะสามารถปรับหน้าแรกแล้วก็จำนวนข่าวที่เราต้องการแสดงในหน้าแรกกันได้นะครับ สวัสดีครับ